วัดเรานึกถึงอะไรบ้าง การทำบุญตักบาตรใช่ไหม
ทำบุญตักบาตรละหนึ่ง
อืม
กิจกรรมเทศกาลต่างๆในวัด
ครับ
หรือถ้าพูดถึงวัดถ้าพูดถึงสำนวนไทยก็จะเป็นเรื่องการตีฆ้อง
อืม ใช่ครับนี่ล่าสุดครับทางวัดทุ่งอ้ออำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ครับเขามีการท้านะครับท้าให้ยกไม้ตีฆ้องน้ำหนักถึงแปดสิบ
อ๋อ ค่ะ อืม อืม
กิโลกรัมเลยนะครับ
โอ
เป็นการตีฆ้องยักษ์สูงกว่า
้ ค่ะ
ห้า เมตรที่ขนาดพระเณรเนี่ยยังต้องช่วยกันยกถึง
อืม
สาม รูปด้วยกันเลยครับโดยที่วัดทุ่งอ้อหรือว่าวัดคันธารามตำบลบ้านกลางอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นี่ถือว่าเป็นวัดยุคใหม่ครับภายในวัดเนี่ยจะมีการตกแต่งแบบสมัยใหม่ ซึ่งพื้นภายในวัดก็จะปูด้วยหญ้าเทียมแล้วก็สิ่งก่อสร้างภายในวัด และยังมีขนาดใหญ่ด้วยนะครับ ทั้งระฆังยักษ์สูงกว่า ห้า เมตร ปิ่นโตยักษ์ที่ให้ญาติโยมเนี่ยมาทำบุญตามราศีเกิดนะครับ ซึ่งปิ่นโตเนี่ยมีความสูงกว่า สอง เมตรเลยนะครับ นอกจากนี้ภายในวัดก็ยังมีหุ่นยอดมนุษย์ที่เด็กๆคนรุ่นใหม่เนี่ยก็ชื่นชอบกันด้วย แล้วก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้กราบไหว้ขอพร ทั้งองค์ท้าวเวสสุวรรณพระเศรษฐีนวโกฏที่มีขนาดใหญ่ยักษ์ด้วยครับ
ซึ่งเป็นฆ้องขนาดใหญ่ยักษ์ค่ะ ความสูงไม่ต่ำกว่า ห้า เมตร และมีไม้ตีฆ้องวางไว้ด้านล่างหลายขนาดให้ได้ยกตี มียักษ์สองตนนั่งเฝ้าค่ะ ซึ่งไม้ตีค่ะมีสี่ขนาดใหญ่สุดหนักถึง แปดสิบ กิโลกรัม รองลงมา ห้าสิบ กิโลกรัม พระและสามเณรค่ะมาช่วยกันยกถึง สาม รูป ถึงจะยกไม้ตีฆ้องไปวางบนไม้ตีขนาดใหญ่ที่สุด ส่วนอีกสองอันค่ะมีขนาดเล็กที่นักท่องเที่ยวค่ะยังยกไหวใช้ตี บางคนก็ตีบางอ่าบางคนก็ตีดัง บางคนก็ตีได้เสียงเบา ซึ่งไม้ตีฆ้องค่ะมีความยาวและมีน้ำหนัก ต้องตีให้ครบถึง เจ็ด ครั้ง ครั้งแรกครั้งที่สองเนี่ยก็อาจจะยังดังอยู่ แต่ว่าเมื่อตีหลายครั้งก็เริ่มเสียงเบาค่ะ
ครับ
เนื่องจากยกก็ไม่ค่อยมีแรงละ
ครับทางพระลูกวัดคันธารามเนี่ยก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นกุศโลบายของทางเจ้าอาวาสครับที่มีไม้ตีฆ้องหลายขนาด ซึ่งการตีเนี่ยก็จะตีตามกำลังของคนตี บางคนมักใหญ่ใฝ่สูงก็จะยกไม้ตีอันใหญ่ แต่ปรากฏว่ายกไม่ไหวครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม้นั้นจะมีอยู่สี่ไซส์ด้วยกันให้เลือกยกตามกำลังของคนตี ซึ่งสิ่งที่สร้างภายในวัดล้วนเป็นปริศนาธรรมทั้งหมดเลยครับ แล้วก็เป็นกุศโลบายด้วย ถือว่าเป็นข้อคิดให้กับญาติโยมด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีคำคมที่ติดไว้ตามเก้าอี้ที่นั่งหรือว่าตามผนังกุฏิมีรูปภาพสามเณรเชิญชวนให้มาทำบุญด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรักไม่อิน เช็คอินแค่วัด แหมภาษาเป็นวัยรุ่นมากเลยนะครับ แล้วก็ยังมีคำที่เขียนว่าใส่ทองยังขาดใส่บาตรบ่ขาดบุญ
อืม
หากญาติโยมมาวัดแห่งนี้เชื่อเลยครับว่าจะมีแต่รอยยิ้มและความสุขอย่างแน่นอนครับ
ค่ะ แค่อ่านยังมีรอยยิ้มเลยนะ เรื่องรักไม่อิน
ใช่ครับ